มาแล้วทุกคนมาแต่เช้าบุ๋มวันนี้คือแบบ ป๊ายปายโอริโอเมื่อคืนนี้สุดจัดจริงๆทุกคน พี เอฟ ซี เยอะมากแล้วก็แบบว่าน้องเก่งมากทึ่งกับปายปาย ทึ่งมากปายเก่งทุกคน ปายเอาอยู่แล้วปายแบบว่า คือแบบ พูดยังไงดี ทึ่ง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้องจะเก่งขนาดนี้ ต้องบอกว่าทึ่งเลยป๊ายปายโอริโอทึ่งมากแล้วเก่งเก่งจริงๆบอกเลยเก่งจริงๆคือแบบ น้องเอาอยู่ทุกสถานการณ์แล้ว พี เอฟ ซี แบบ เต้นกับน้องตลอด คือแบบว่า มันก็ทำให้น้องสนุกด้วยอ่ะทุกคน แล้วเธอเท่มากบอกเลยเธอเท่มากป๊ายปายโอริโอ โอป้ามาก เธอเท่เท่จริงๆแล้วนางน่ารัก น้องตื่นเต้นนะทุกคนดูแล้วคือน้องตื่นเต้นมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า เนาะ แล้วมันเป็นคอนใหญ่อะ ดูแล้วกัน เอฟ ซี เยอะขนาดไหนดูแล้วกันมันเป็นคอนฟรีแต่ stream live เสียเงิน คือแบบโหเห็นแล้วแบบสุดจัดอะทุกคน คือแบบยาวๆเลยยาวๆเลยกับป๊ายปายโอริโอน้องแบบไม่หยุดเลยอะ มีหยุดบ้างอะไรบ้างเล่นบ้างอะไรอย่างงี้คือแบบโหพี่เขาได้เต้นตลอด มันก็เลยทำให้น้องสนุก อืมโอ้ยนี่ดีงาม
วงที่กินกระเตี๋ยวเก่งขนาดนี้เป็นของคุณ
ซี เอ็ม พี on the last สวัสดีครับ นั้นจะมีน้ำตาอยู่ตรงนี้ เวลามันนานเท่าไหร จะใครที่เคยทำร้ายใจ ฤดูกาลที่เวียนและเปลี่ยนผัน เรื่องนี้คงหมดไป และแผลในใจจะเลือนหาย มันคือความเป็นไปของชีวิตที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อทำให้ใจมีแผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคยทำร้าย แค่เฝ้ารอมาถึงเวลารอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อเธอ ความเสียใจ มีคนมากมายอยู่ข้างเธอไม่ใช่แค่เพียงลำพังหากเธอต้องทนยังมีฉันทั้งคนเธอไม่ได้เดินคนเดียวอีกเช่นกัน ว่าเธอยังคงสำคัญต่อชีวิตใครที่เขาอยู่ข้างเธอ นี่แหละความรักที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อทำให้ใจมีแผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคย ทำร้าย แค่เฝ้ารอมันถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อแทนความเสียใจ ณเวทีสองมือขึ้นมาสูงๆสองมือขึ้นมา โอ้พร้อมกันโอเคหรือเปล่า ว่า one two three go ลองช่วยกันดังๆให้ดังที่สุดมา จะเพื่อทำ แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตาม มรักจะมาเพื่อเธอ ความเสียใจ ว่ามาว่ามา ซ้ายมือ ตรงกลาง